สวัสดีครับ ผมสนุกทีม Review dot co dot th นะครับ รีวิวมือถือ gadget และเทคโนโลยีต่างๆนะครับสำหรับสิ่งที่ผมจะรีวิวภายในวันนี้นะครับ ก็คือเจ้านี่เลย Huawei Band หก นะครับ เป็นสมาร์ทแบนด์จาก Huawei เป็นตัวรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นถัดจากรุ่น Huawei Band สี่ คือเขาสี่แล้วเขาข้ามมาหกเลยรุ่นห้าเนี่ยเขาเว้นข้ามกันไปดื้อๆเลย ที่เว้นข้ามไปเนี่ยก็เพราะว่าเจ้าหกเนี่ยกับสี่อ่ะมันต่างกันเยอะมากจนเขาแบบไม่อยากให้มันเรียง ถ้ามันเรียงสี่ ห้ามาเนี่ยมันจะดูต่างกันไม่เยอะพอนะครับสำหรับตัวนี้นะครับคู่แข่งเขาก็เป็นใครไม่ได้นะครับ ก็คือ Mi Band หก นั่นเองนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวนะครับ ว่าตัวนี้เขามีจุดเด่นอะไรบ้างและถ้าเทียบกับคู่แข่งเนี่ย ตัวนี้เขามีอะไรที่น่าสนใจกว่า หรือดีกว่า หรืออีกฝั่งหนึ่งอะไรน่าสนใจกว่า เลือกตัวไหนดีอะไรประมาณนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย เรามาเริ่มจากอุปกรณ์ภายในกล่องก่อนนะครับ ชิ้นแรกก็ต้องเป็นเจ้าตัว Band หกเนี่ยแหละครับ ชิ้นถัดมาก็คือตัวสายชาร์จนะครับของเจ้า Band หก ในกล่องก็มีแค่นี้ครับ นอกนั้นก็จะเป็นพวกคู่มือต่างๆ ไม่ได้น่าสนใจอะไรสำหรับการชาร์จไฟนะครับไหนๆก็หยิบมาแล้วเดี๋ยวพูดถึงเลยแล้วกันนะครับเขาเป็นแบบแม่เหล็กนะครับ เวลาชาร์จเนี่ยครับก็แค่แปะไปข้างหลัง มันก็จะดูดแล้วก็แปะแบบนี้เลย ตัวนี้เราก็ไปเสียบกับที่ชาร์จมือถืออะไรก็ได้ใช้ได้ หรือจะเสียบกับคอมอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ แล้วหลายคนก็อาจจะกลัวว่าแปะไปแบบนี้ถ้าเสียบผิดข้างมันจะช็อตหรือเปล่ามันจะชาร์จไม่เข้าหรือเปล่าไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าเราเสียบผิดข้างไม่ได้เลยนะครับ มันจะไม่ลงล็อกครับแม่เหล็กมันจะดันไปดันมาไม่ให้สัมผัสกัน ดังนั้นไม่ต้องห่วงครับ เสียบยังไงก็ถูกข้าง โอเคนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันที่ตัว Band หกเลย มาดูหน้าตาก่อนเลยนะครับ ตัวนี้สวยมากๆเลย อย่างแรกคืออยากจะให้ดูคือหน้าตาเขาใหญ่ขึ้นชัดเจนเลยปกติแบรนด์เราจะถึงแบบหน้าตาเล็กๆเรียวๆใช่ไหมครับ อันนี้เขาเพิ่มแบบความกว้างเข้ามาด้วย ถ้าใครเคยใช้เจ้าหัวเว่ย Watch Fit นะครับ ก็จะแบบเป็นดีไซน์ที่คล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาจะเล็กกว่า สายก็จะเป็นสายซิลิโคนนุ่มๆนะครับ เป็นสายซิลิโคนแบบที่ใส่แล้วไม่รู้สึกรำคาญข้อมือแล้วก็ไม่คันด้วยนะครับ ตัวสายนะครับเขาสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ เขาจะมีขั้วอยู่ นี่นะครับ ตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้ดึงง่ายง่ายเท่าไหร่ ผมบอกเลย อ่ะดึงออกมาแบบนี้ ใช้เล็บแกะธรรมดาเนี่ยแหละครับ พอเล็บแกะออกมาเสร็จนะครับ ให้ดันขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ สายนี่ถอดกันแบบนี้เลยนะครับทำได้ทั้งสองข้างเลยวิธีเดียวกัน ตัวสายสามารถซื้อเปลี่ยนได้แบบไม่พอใจเบื่อสีนี้แล้ว หรือว่าสายมันเก่ามันเริ่มเปื่อยอะไรแบบนี้เราก็สามารถเปลี่ยนซื้อมาเปลี่ยนได้เลยง่ายๆ ตัวเครื่องนะครับ ด้านข้างก็จะมีปุ่มควบคุมอยู่หนึ่งปุ่มนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์สำหรับที่เอาไว้พวกเซ็นเซอร์หัวใจออกซิเจนในเลือดอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ Android ก็ไม่จำกัดยี่ห้อนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ใช้ได้นะครับ เพียงแค่เข้า App Store แล้วจะเป็นแอปของ iOS หรือว่าตัว Play Store ของ Android ก็ได้ครับ โหลดแอปนี่มาเลยครับ สุขภาพหรือถ้าใน Google Play นะครับก็จะใช้คำว่า Huawei Health ใน Apple Store ก็เหมือนกันนะครับ search คำว่า Huawei Health ได้เลยนะครับ เสร็จปุ๊บแอปก็หน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้คือเนื่องจากว่ามันผมเคยใช้มาแล้วนะครับ ก็มีค่าต่างๆ ของจริงก็จะโล่งๆนะครับ เราก็มาที่หน้าอุปกรณ์ เสร็จปุ๊บกดเพิ่มเลย กดเพิ่มแล้วเราก็เลือกสายรัดข้อมืออัจฉริยะนะครับ รอมันอัปเดตสักครู่หนึ่งครับ ตรงนี้เขาต้องทำการเช็คอัปเดตก่อนเพื่อเอาแบบดึงฐานข้อมูลรุ่นใหม่ๆเข้ามาครับ ตัวบนสุดครับก็จะมี Band หก กดจิ้มเข้ามาเลยครับ แล้วกดจับคู่ มันก็จะขออนุญาตเข้าถึงนะครับ รอแป๊บหนึ่งนี่นะครับ ตัวรายชื่อเขาก็จะมี Band หก เพิ่มขึ้นมา ชื่อจะต้องตรงกับในสมาร์ทโฟน ศูนย์สี่เจ็ด นะครับ ใน band ก็ ศูนย์สี่เจ็ด เหมือนกัน กดเลือกเลย รอเขาจับคู่กันสักครู่ครับ ไม่นาน เรียบร้อยนะครับ เราก็อนุญาตให้อัปเดตได้แล้วกัน อัปเดตเลย ทำเนินต่อไป ตัวนี้เขาถามว่าจะให้แจ้งเตือนขึ้นที่ที่ตัว Smart Band แล้วเปล่านะครับ เราก็เปิดใช้งานเลย ตรงนี้เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าอยากให้มีแอปไหนแจ้งเตือนในนี้บ้างนะพอดีเครื่องนี้ผมไม่ค่อยได้ลงแอปไปเท่าไหร่นะครับ ผมเพิ่งล้างเครื่องก็เลยดูโล่งๆนิดนึง ปกติก็อาจจะเลือกเป็น Facebook ไลน์ อะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้ผมชอบมากเลยเพราะว่าการแจ้งเตือนเขาจะเห็นว่าตัวหนังสือตัวใหญ่มากอ่านง่ายมากๆเลยนะครับ ด้วยที่ว่าคือตัวนี้นะครับเขามีหน้าจอบอกเลยว่าพอดูที่ตัวเลขอะหน้าจอจะเหมือนไม่ใหญ่เท่าไหร่ หนึ่งจุดสี่เจ็ด นิ้วนะครับ ในขณะที่แบรนด์คู่แข่งเขาจะแบบ หนึ่งจุดห้า นิ้วอะไรแบบนี้ แต่ว่าเขาได้ที่จอมันยาว พอจอมันยาวเนี่ยครับทำให้การแสดงการแจ้งเตือนเนี่ยมันเต็มขึ้นเยอะขึ้นนะครับ แล้วมันก็สามารถแจ้งเตือนเวลามีคนโทรเข้าได้ด้วยนะครับ เราสามารถกดวางสายได้จากนี้ แต่ว่าไม่สามารถคุยสายได้นะครับ คุยสายต้องหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาคุย เพราะตัวนี้ไม่มีไมค์ในตัว เรียบร้อยนะครับ setup เรียบร้อย ข้อมูลทุกอย่างก็จะถูกแสดงอยู่บนตัวหน้าจอของมือถือนะครับ เรามาดูกันที่หน้าจอ Watch Face ของเจ้า Band หก เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอมาตรฐานของเขานะครับ เราสามารถกดเพื่อเปลี่ยนสีได้ กดค้างเอาไว้ครับ เพื่อเลือกหน้าจออื่นนะครับ แต่หน้าจอตัวนี้เขาสามารถตั้งค่าได้ สามารถเลือกได้ว่าไอ้ตรงนี้เขาจะให้แสดงเป็นอะไร เลือกได้เลยแบบนี้นะครับ รุ่นประเทศไทยนะครับ เขาจะมีของพิเศษมาให้เป็นหน้าจอลายจากดีไซเนอร์ไทยนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมชอบมากๆเลย เพราะว่าตัวนี้จะเห็นว่าใช้ข้อความภาษาไทยตัวเลขไทยด้วยอะไรแบบนี้นะครับ ทุกอย่างภาษาไทยหมดเป็นเอกลักษณ์มากๆเลย นี่ครับผมเปลี่ยนให้แล้ว มาเรามาดูการใช้งานของเขานะครับ อย่างแรกครับการควบคุมเขานะคือการสไลด์ลงมาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการเข้าการตั้งค่าด่วนนะครับ ซึ่งอันนี้พอมันจอใหญ่นะครับ เขาก็แสดงการตั้งค่าได้หลายอันเลยครับ มีสี่อันเลย อันนี้เป็นการรูปพระจันทร์เสี้ยวนะครับ คือ do not disturb ก็คือปิดไม่ให้มันแสดงเปิดหน้าจอเองเวลาเรายกมือ แล้วก็ไม่ให้การแจ้งเตือนเข้ามันจะสั่นอะไรแบบนี้ อันนี้ผมใช้เวลาที่แบบไม่ต้องการให้ตัว smart band มารบกวนนะครับ หรืออย่างเช่นเวลาดูหนังเนี่ยใช้ประจำเลยครับ อันข้างๆ อันนี้เป็นการทำให้หน้าจอติดเป็นเวลา ห้า นาทีนะครับ ส่วนรูปที่เป็นมือถือสั่นๆเนี่ยครับ เดี๋ยวผมกดให้ดู
I'm here.
พูดง่ายๆคือตัวนี้นะครับ พอกดปุ๊บมันจะทำการให้มือถือที่มันเชื่อมต่ออยู่ส่งเสียง อันนี้เหมาะสำหรับคนขี้ลืมวางของไม่เป็นที่เป็นทางแบบผมเนี่ยแหละ บางทีเราเอามือถือเนี่ยไปวางไว้ไหนไม่รู้หาไม่เจอ แต่มันเชื่อมกับ smart band ผมก็กดให้มันหาให้เลยนะครับ สุดท้ายก็คือ alarm นะครับ ตั้งเวลาแล้วก็เข้าการตั้งค่าปกติ สไลด์จากข้างล่างขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น รวมการแจ้งเตือนนะครับ คือถ้ามีการแจ้งเตือนเก่าๆขึ้นมาครับ ก็จะค้างคาอยู่นี้นะครับ การควบคุมอย่างนะครับ ก็คือการปัดซ้ายปัดขวานะครับ เขาก็จะมีอย่างเช่นตรงนี้เขาก็จะวัดการอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ เป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบ smart ก็คือ เขาจะกำหนดเอาเองถ้าเราเห็นว่าเราแบบเคลื่อนไหวเยอะเงี้ย มันก็จะวัดถี่ ถ้าเราแบบนั่งหรือนอนเงี้ย มันก็จะความถี่จากการวัดก็จะน้อยลงนะครับ เพื่อการประหยัดแบตแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ดีมาก เนื่องจากจอมันกว้างนะครับ เขาสามารถแสดงได้เป็นกราฟเลย ถ้าเป็นคู่แข่งเขาก็จะไม่สามารถเปิดมาเป็นกราฟแบบนี้ได้ เพราะว่าจอเขาจะเป็นแคบๆยาวๆนะครับ อันนี้ก็ดีครับ เพราะปกติเนี่ยเวลาดูกราฟแบบเนี้ยต้องมาดูในสมาร์ทโฟนเท่านั้น อันนี้ผมดูได้จากตัวหน้านี้เลย แล้วเขาก็จะมีเหมือนกันนะครับ ว่าสูงสุดต่ำสุดเท่าไหร่แบบนี้นะครับ แล้วเขาก็จะมีการวัดความเครียดด้วย อันนี้ช่วยได้เหมือนกัน โดยเฉพาะคนทำงาน บางทีเรานั่งทำงานอยู่เรารู้สึกเหนื่อยคิดไม่ออกสมองตันอะไรบางอย่างเงี้ยนะครับ บางทีเรามาเปิดดูกราฟความเครียด ความเครียดขึ้นครับ ให้เราไปพักสักพักหนึ่งความเครียดลดปุ๊บสมองเราจะแล่นทันที อันนี้ก็ดูเป็นกราฟได้เช่นกัน เราสามารถมอนิเตอร์ความเครียดของเรา ได้ทั้งวันเลยว่าถ้าเราเครียดเกินไปอย่างนี้เราก็จะได้สามารถปรับปรุงการใช้งานการเรียกว่าปรับปรุงชีวิตเราบางอย่าง ว่าทำไมถึงเราเครียดเกินเพราะอะไรแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเป็นพยากรณ์อากาศ ต่อมาคือการควบคุมเพลงนะครับ นี่นะครับพอเชื่อมต่อเล่นเพลงจากไหนก็ได้ครับ อันนี้ผมเล่นจาก Spotify นะครับ ก็สามารถใช้งานได้แบบนี้เลย มีชื่อเพลงชื่อศิลปิน สามารถกด Play Pause ข้ามเพลงอะไรได้เลยนะครับ สามารถปรับระดับเสียงได้ด้วยเนี่ยครับ ตัวถัดมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรียกว่า Activity Goal ก็คือว่า เราก็ต้องไปเซตก่อนนะครับในในตัวแอป Health นะครับ ว่าเราอยากจะให้แต่ละวันเรามี goal มีเป้าหมายอย่างไรต้องเดินได้กี่ก้าวออกกำลังกายเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับ เซตเสร็จปุ๊บตัวนี้ก็จะเป็นหน้าสรุปว่า วันหนึ่งวันของเราเนี่ยทำได้ตามนี้หรือยังแบบนี้นะครับ อันนี้คือข้อดีอย่างหนึ่งของรุ่นนี้ที่ผมอยากจะบอกคือการที่เขามีปุ่มข้างๆนะครับ เพราะบางทีเราไปอยู่หน้าอื่นอย่างเงี้ยเราต้องการกลับหน้า home อันนี้เราสามารถกดปุ่มด้านข้างปุ๊บกลับมาหน้า home ทันทีเลย หรือสมมุติเราอยู่ในโหมดอื่นๆอย่างเช่นไกลๆเรากดปุ๊บมันก็กลับมาหน้า home ให้สะดวกมากๆเลยนะครับ ซึ่งรุ่นคู่แข่งอะครับรุ่นใหม่มันไม่มีตรงนี้ครับการกลับไปนี่คือแบบเสียเวลาเอาเรื่องเลย แล้วก็พูดถึงไอ้ปุ่ม back เมื่อกี้มันไม่ใช่มันออกแนวเป็นปุ่ม home มากกว่านะครับเวลาอยู่หน้า home พอกดปุ๊บ มันจะพาเข้ามาในโหมด เมนูนะครับมีทุกอย่างที่ควรจะมีของมันครบเลย ก็จะมีการออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายเนี่ยเขามีทั้งหมด เก้าสิบหก โหมด เยอะมากเต็มเลยครับ แล้วก็จะมีโหมดที่เขาเรียกว่าเป็น professional นะครับ ก็จะมีวิ่งกลางแจ้ง วิ่งในร่มอะไรพวกนี้การเดินเนี่ยครับ โหมดพื้นฐานต่างๆนะครับ พวกนี้ก็จะวัดได้ละเอียดที่สำคัญนะครับ มีว่ายน้ำด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขากันน้ำ ห้า เอ ที เอ็ม นะครับ ใส่ว่ายน้ำได้เลย แล้วก็จะมีโหมดที่ทุกคนถามหามานานมากแล้วนะครับ รีวิวของ HUAWEI นะครับ จะ smart band smart watch โดนถามตลอดเลย โหมดกระโดดเชือกมีหรือยัง รุ่นนี้มีแล้วนะครับ สำหรับรุ่นเก่าๆ ก็คิดว่า HUAWEI คงจะอัปเดตให้ในเร็วๆนี้แหละครับ อ่า ดูกันต่อนะครับ ก็มีตัว elliptical นะครับ มีกรรเชียงบกนะครับ แล้วพวกนี้เราสามารถเซตเพิ่มได้นะครับ ว่าอยากให้อะไรอยู่ตรงไหนนี่ครับ สามารถตั้งได้บวกได้นะครับ เนี่ยครับ เต็มเลยครับ เก้าสิบหก โหมด เต็มไปหมดเลย ไปเรื่อยไล่ดูกันได้เลย มันเยอะจริง นี่นะครับ เวลาออกกำลังกายครับ ก็จะมีข้อมูลให้ดูแบบนี้เลย ข้างบนนี้ที่เป็นสีๆก็คือเป็นโซนนะครับ การเต้นของหัวใจต่างๆ เราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่อดูได้ แล้วด้วยความที่หน้าจอกว้างนะครับ การดูข้อมูลต่างๆนะครับ ก็จะดูง่ายเนี่ยผมชอบมากๆเลย แล้วก็สามารถไล่ดูย้อนหลังได้ อันนี้ก็มีบันทึกนะครับ จริงๆก็พวกบันทึกเนี่ยผมสามารถไปเปิดดูได้ในมือถือเลย อีกอันนึงสำคัญมากสำหรับช่วงนี้นะครับ วัด เอส พี โอ ทู นะครับ ตัวนี้วัด เอส พี โอ ทู ได้ด้วยนะครับ แล้วเขาพอวัดเสร็จปุ๊บ เขาจะเก็บค่าเป็นกราฟเอาไว้ให้เราดู ซึ่งตอนนี้ก็ช่วงโควิดนะครับ เขาก็บอกกันว่าถ้า เอส พี โอ ทู ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็แนะนำให้ไปหาหมอ มีโอกาสเสี่ยงสูงมากที่จะติดโควิดนะครับ ตัวนี้ก็สามารถวัดได้ก็แนะนำครับ มีเอาไว้ติดข้อมือ ผมก็วัดประจำเลยเดี๋ยวนี้ อีกอันนึงนะครับ ก็คือการนอนหลับตัวนี้เขาจะทำงานอัตโนมัติแค่ใส่นอนหลับไปเลย เดี๋ยวมันวัดเอง ซึ่งพอตัวนี้นะครับ มันขนาดเล็กและเบานะครับ แล้วตัวสายซิลิโคนก็นุ่มสบายนะครับ ทำให้การใส่นอนหลับรู้สึกมันไม่รำคาญนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลการนอนหลับที่ผมใส่เจ้าตัวแบนด์หกนอนนะครับ ข้อมูลก็นี่เลยเขามีตั้งแต่ คือเขาวัดละเอียดสี่ระดับเลยนะครับ มีหลับตื้นหลับลึก มี อาร์ อี เอ็ม sleep หรือถ้าเราสะดุ้งตื่นกลางดึกนะครับ แบบนี้เขาก็จะมีค่าแสดงเป็นกราฟดูง่าย เสร็จปุ๊บ เขายังมีการประมวลผลออกมาเป็นคะแนนอีกด้วยนะครับ ว่าคะแนนการนอนหลับของเราได้เท่าไหร่ แล้วสาเหตุที่ได้ที่ได้คะแนนเท่านี้เพราะอะไรแล้วควรจะปรับปรุงอะไรที่จะทำให้การนอนหลับของเราดีขึ้นนะครับ นี่นะครับ บอกละเอียดมาก อันนี้คือผมชอบมากเลย คือทำละเอียดแล้วก็อ่านเข้าใจง่ายด้วยนะครับ ซึ่งถามว่าแล้วการปรับปรุงการนอนหลับให้ดีขึ้นเนี่ย มันมีผลดีต่อเรายังไงนะครับ ผลดีหลักๆของเขาเลยนะครับ ก็คือพอเราตื่นนอนขึ้นมานะครับ เราจะรู้สึกสดชื่น ไม่รู้สึกเพลีย รู้สึกอยากนอนต่ออะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็ช่วยได้เยอะครับผม อ่ะ นี้มาดูนะครับ นี่นะครับ ทุกอย่างถูกบันทึกไว้หมดเลย การออกกำลังกาย อัตราการเต้นหัวใจ เอส พี โอ ทู ความเครียดพวกนี้ครับ สามารถดูย้อนหลังได้หมดเลยนะครับ ผ่านตัวนี้ อีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับก็คือการทำตัวเป็นชัตเตอร์ระยะไกลนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าเราเปิดแอปกล้องแบบนี้เอาไปใส่ขาตั้งไปวาง ตรงไหนก็ได้เรากดชัตเตอร์จากตรงนี้ได้เลยเอาไว้เซลฟี่แต่ฟีเจอร์นี้ใช้ได้เฉพาะกับมือถือ HUAWEI เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นมือถือยี่ห้ออื่น ตัวเมนูนี้จะไม่ขึ้นเลยครับ ก็จะมีอย่างตัวจับเวลาตัวตั้งเวลานาฬิกาปลุกแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นไฟฉายให้ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ โหมดไฟฉายคือเขาจะเปลี่ยนหน้าจอเป็นสีขาวแบบนี้ เราก็สามารถเอาสีขาวเนี่ยไปส่องเป็นไฟฉายที่ไม่สว่างมาก แต่ก็ใช้งานได้ครับ นี่ก็คือฟีเจอร์ทั้งหมดนะครับที่อยู่ใน Band หก นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ จุดเด่นเขาผมก็ยกให้หน้าจอของเขาที่มีความกว้างกว่าชาวบ้านเลยเพราะกว้างเนี่ยครับ การแสดงผลค่าต่างๆ มันก็อ่านง่ายนะครับเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยพวกนี้ครับเราสามารถดูเป็นกราฟได้เลย ถ้าเป็นปกติเนี่ยบน band เนี่ยมันแสดงกราฟไม่ได้หรอกครับ เราต้องไปเปิดในมือถืออีกที นี้ดูได้จาก band เลย การแสดงการแจ้งเตือนก็ตัวใหญ่ดูง่ายนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือเรื่องแบตเตอรี่เลยนะครับ ตัวนี้ ตามเอกสาร Official เขาก็เคลมมาได้ สิบสี่ วันนะครับ ซึ่งผมใช้จริงผมก็จะใช้ได้ สิบ วันประมาณนั้น ก็ถือว่าเป็นผมเรียกว่าไงดี ปกติของผมเลยผมเวลาผมใช้พวก smart band smart watch เนี่ยผมมักจะ เนี่ย range จะประมาณนี้ถ้าตัวที่เขาบอกการันตีว่าอยู่ได้ สอง อาทิตย์ สิบสี่ วัน ผมจะใช้ได้ประมาณ สิบ วัน ก็ถือว่าปกตินะครับ เป็นตามที่เขาเคลมไว้ก็คือเพราะว่า สิบสี่ วันเนี่ยเป็นค่าที่เขาแบบ คำนวณมาแบบเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ผมก็อาจจะใช้งานมากกว่าค่าเฉลี่ยหน่อย ตัวเลขก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งสำหรับตัวนี้นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ แต่ว่าถ้าซื้อช่วง pre-order เนี่ยครับ เขาจะลดเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ แล้วก็ของแถมเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งถามว่าของแถมมีอะไรบ้างอะไรพวกนี้ ไปอ่านในคำอธิบายคลิปเดี๋ยวผมเขียนเอาไว้ให้ครบเลยนะครับ ซึ่งผมก็แนะนำว่าซื้อช่วง pre-order เถอะครับ มันคุ้มจริงๆ ไปกดกันได้เลยครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจและสนับสนุนเรานะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ